ดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเราพามาเพลที่ วัดบ้านสวายค่ะ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงหน้าวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในกันค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันด้านในนะคะ
สองร้อยบาทพร้อมน้ำดื่มสามแพ็คนะคะจากบ้านอีสาน
เดี๋ยวก่อนปล่อยมือก่อน เนี่ยค่ะ เรามาแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ช่วงด้านหน้าก็มีของขายด้วยนะคะ นี่จ้า ปล่อยมือก่อน
นิดแก้วผวาแก้วพกา สุคุณสุภาพรนะครับโรงทานลอดช่อง นะครับและก็เป็นโรงทานผัดไทยไทยผัดผัดไทยนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยเช่นกันครับอนุอนุโมทนาบุญให้กับ คุณสุฤทัยคุณทองนะครับโรงทานผัดหมี่นะครับซึ่งเป็นผัดหมี่สูตรพิเศษจากเมืองเสฉวนนะครับท่านที่อยากจะรับประทานผัดหมี่เมืองเสฉวนก็เรียนเชิญที่โรงทานคุณสุขฤทัยบุญทองนะครับอนุอนุโมทนาบุญให้กับคุณสุภาดา วินะครับเป็นโรงทานปันสุขนะครับ
เนี่ยค่ะก็มีน้องๆนะคะ นักเรียนนะคะก็เสนอนะคะเอาไปวางไว้ให้ค่ะ
ปันสุขคนละร้อยสองร้อย ใช่ นะครับก็ นะครับเป็นโรงทาน โอ้ครัวข้างบ้านนะครับ นะครับคุณสมศรีศรีสะเกษคุณราชวนศรีพิมพ์คุณสุเทียบสุอุ้ม นะครับเป็นโรงทานข้าวสาร และก็ขนม นะครับโรงทานคุณอ่อนศรีการเริ่มว่างแล้วนะครับเริ่มคลี่คลายแล้วท่านที่อยากจะบริจาคมาร่วมกองบุญนะครับในการทำบุญเลี้ยงเพล นะครับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ซึ่งเป็นโอกาสดีที่พี่น้องชาวตำบลโคกตะเคียนนะครับจะมาร่วมทำบุญในโอกาสนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับอย่าทำหน้าเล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 กี่บริจาคตราเล็กละ หน้ากี่ตู้ข้างหน้าเล็กละนี่โมกข้างในอาเรียนเชิญคุณครูคนสวยครับขอบคุณดีเจเล็กละครับผม
ขอบคุณค่ะ นะคะลำดับต่อไปนะคะผู้ที่ร่วมบริจาคนะคะคุณอัมพรคุณสารยิ่งนะคะหนึ่งร้อยบาทจากบ้านครู ขอพอใกล้ๆนะคะรูปหล่อที่สุดนะคะในสถานีวิทยุกระจายเสียงนะคะหนึ่งร้อยบาทจากบ้านจานนะคะ คุณแม่ คุณบุญหกสิบบาทจากบ้าน คุณแม่คำพวยบุตรแสงวงหนึ่งร้อยบาทจากน้องอยู่
เนี่ยค่ะทุกคนโรงทานนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ เยอะมากค่ะ
ยี่สิบบาทจากโคกตะเคียนหมู่สิบสองสาธุนะคะที่วัดหนองแสงทองของเราในวันนี้นะคะ
ตอนนี้ก็ยังมีนะคะ พี่ๆเขาเดินทางมานะคะทำบุญกันนะคะนี่ค่ะ ตรงระหว่างโรงทานนะคะ ทุกคนคนเยอะมากนะคะ เยอะแออัดจนเข้าแถวไม่ได้นะคะ ทุกคนบางทีเข้าได้เดี๋ยวออกไม่ได้นะคะ
ค่ะประชาสัมพันธ์รายชื่อเพิ่มเติมนะคะก็มีผู้มาร่วมบริจาคเรื่อยๆนะคะทยอยกันมานะคะรายชื่อเพิ่มเติมนะคะก็จะเป็น
ลูกโป่งที่ไหนไม่เอาหรอก
คุณตะวันตรวจนอกนะคะหนึ่งร้อยบาทจากไทยงามนะคะ
โรงทานฝั่งนี้นะคะ ทุกคน
คุณแม่มนตรีมณีศรีหนึ่งร้อยบาทจากสว่างนิยม
โรงทานอีกฝั่งหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปรับกันไหม
คุณพิพัฒน์พรหน้าชมหนึ่งร้อยบาทจากนนทอง
ไปรับไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าพื้นชื้นแฉะนะคะ
คุณแก้วคำศรีหนึ่งร้อยบาทจากโคกตะเคียน
แถมแถมเราก็มี Nong Wray ด้วยเนาะ
คุณน้อยสุขจิตห้าสิบบาทจากน้อยแสนสุข
เราก็ยืนดูก็พอนะคะทุกคน
คุณณัฐวัฒน์
เนี่ยค่ะ ทุกคนคะ
ณัฐวัฒน์พิมพ์จันทร์หนึ่งร้อยบาทนะคะจากนนทอง
ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในทางนู้นอีกนะคะทุกคนคะ
คุณแม่บัวแก้วอินสำราญหนึ่งร้อยบาทจากนนทองคุณแม่ไทยยงยิ่งพูนหนึ่งร้อยบาทจากนนทองคุณแม่สมรสำรวมจิตสี่สิบบาทจากโคกตะเคียนคุณแม่ลาจันงามยี่สิบบาทจากนนทอง
เนาะ
คุณแม่กันตาตลับทองหนึ่งร้อยบาทจากนนทอง ห้าสิบบาทจากโคกตะเคียนหมู่สิบเอ็ด คุณแม่ปราณีบุตรดี หนึ่งร้อยบาทนะคะจากบ้านนนทองคุณแม่พวงสุดยอดสุขนะคะหนึ่งร้อยบาทจากหินโคนคุณแม่เอกคงดีนะคะทางดีนะคะห้าสิบบาทจากบ้านหินโคนคุณแม่เหรียญ คุณแม่เหรียญ เพียงสองร้อยบาทจากนนสวรรค์
ใครใครจะชนะ
คุณพ่อประสงค์สุนทรานุชนะคะหนึ่งร้อยบาทจากสว่างนิยม คุณพ่อธนาดุล รณศักดิ์หนึ่งร้อยหกสิบบาทบ้านหินโคนคุณพ่อสุบินบุญมากสี่สิบบาทจากนนทอง
ไม่ ไม่ยอม ไม่เอา
คุณแม่ยุพาสำรวมจิตหกสิบบาทจากอีสานพัฒนา คุณแม่หวยกระแสโสมหนึ่งร้อยบาทจากอีสานพัฒนา คุณชอบดวงประโคน ค่ะรายชื่อเพิ่มเติมนะคะคุณสำรวยเจนจบนะคะหนึ่งร้อยบาทคุณศักดิ์นรินทร์มณีเนตรและครอบครัวนะคะหนึ่งร้อยบาทจากอีสานพัฒนา ผู้ใหญ่นวดเมืองดีหนึ่งร้อยบาทจากบ้านโคกเวงคุณสารงามเลิศหนึ่งร้อยบาทจากไซ
เอาขอทางพระคุณเจ้าก่อนนะครับ พระคุณเจ้ากราบนิมนต์ด้านบนก่อนนะครับ มาถึงแล้วให้ท่านนั่งด้านบนให้ยุติก่อนเก็บไว้ก่อนได้ไหม นิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นมาด้านบนก่อนครับ ยังยังเหลือเยอะเลย ทุกอย่างแจกจบแล้วก็ต้องนิ่งก่อนนะครับนิ่งก่อนเนาะให้ให้จบตรงนี้ก่อนเนาะ ไม่งั้นมันทำพิธีไม่ได้นะครับทำพิธีไม่ได้ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าอีกชุดหนึ่งนะครับชุดใหญ่ๆเลยครับกราบนิมนต์ก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องพิธีการจะไม่ยากนะครับทำแบบ เป็นงานพระราชพิธี ครึ่งรัฐครึ่งราช เป็นงานพระราชพิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ชี้แจงว่าขั้นตอนพิธีการเป็นอย่างไร ลงอุโบสถที่ผ่านมาก็ที่วัดบ้านปราสาทเองก็สองร้อย เจ็ดสิบกว่ารูปนะสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ วันนี้ฉันเพลก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสองร้อย ลงอุโบสถก็น่าจะสองร้อยกว่านะครับ สิบห้ารูปครับ
ตอนนี้นะคะก็เพิ่มอีกนะคะขึ้นมาด้านบนนะคะอีกสิบห้ารูปนะคะวันนี้มี
มานิมนต์มามาเนี่ยมานิมนต์ สอง สาม
ลงอุโบสถนะคะก็เป็น
นิมนต์ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบ
เดินดูด้วยนะครับมีจุดธูปนะ
รูปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
อรหังสัมมา สองไม่มีคำว่าสาธุยกเว้นเทศจบสาธุ นะครับ กล่าวอาราธนาศีลเลยจะไม่มีอรหังสัมมาแล้วก็ไม่มี ผมจะไม่ยังพันเต เสร็จเรียบร้อยอาราธนาพระธรรมนะครับเพื่อพระคุณเจ้าจะได้แสดงธรรม หนึ่งธรรมะอยู่ที่การเวลา หลังจากนั้น นะครับนั่งสมาธิ ไม่เกินห้านาที แล้วก็แผ่เมตตา จบแล้วกล่าวคำถวาย อาหารเพื่อเป็นพระราชกุศลทั้งสองพระองค์เป็นภาษาบาลี เป็นภาษาบาลีของรัชกาลที่สิบ ของรัชกาลที่สิบนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนตามนี้นะครับ ส่วนพี่น้องที่นั่งในเก้าอี้นั่งเก้าอี้โซฟาก็ดีตรงนี้ หากแม้กระผมได้เชิญเชิญ
ยังวุจติภิกขเว วชิรูปมะจิตโตปุคโล ติณบัดนี้ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในวชิโรปมกถา ว่าด้วยปัญญาประดุจเพชร เพื่อเป็นเครื่องประดับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี อนุโมทนาบุญกุศลราศี ส่วนธรรมสวนะใหม่ ที่ท่านสาธุชนทั้งหลาย จะพละ คือกำลังอมาตย์ องคมนตรีเสนาข้าราชการบริพาร เป็นคณะสนองงานที่เก่งกล้าสามารถและมากด้วยความจงรักภักดี อภิกัจจพละคือกำลังแห่งชาติตระกูลสูง หมายความว่าทรงเป็นพระโกสุธาตผู้มีชาติ
แห่งการถวายทานนี้
การถวายทานนี้
ขอพระบาทสมเด็จ
ขอพระบาทสมเด็จ
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เจ้า
ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ประดุจฉัตรแก้ว ของปวงชนชาวไทย และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ จงทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนยิ่งยืนนาน ทรงนิราชทุกข์ โรคภัย ทั้งมวล ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ
สาธุ
หกพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับก็ถวายพระคุณเจ้านะครับบางส่วนส่วนที่เหลือให้คณะกรรมการไว้นะครับจัดสร้างปฏิสังขรณ์วัดวารามพี่น้องเห็นนะครับกุฏิสามหลังนะครับอยู่ด้านขวามือด้านทิศตะวันตกศาลาการเปลี่ยนกำลังก่อกำลังสร้างอยู่ยอดปัจจัยเก้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเองในนามผู้นำหมู่บ้านนั้นก็ขอบคุณท่านนายอำเภอกาบเชิงขอบคุณหัวหน้าส่วนทุกท่านขอบคุณทางทีมงานท่านนายกโรจน์ชัยมหันทพงศ์ขอบคุณท่านณัฐยพลดาวศรีขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอกาบเชิงและโดยเฉพาะผู้นำผู้ใหญ่ผู้ช่วยทุกท่านทั้ง
ตุมาเตภวัต ตรายโย สุขีติ ภวะอภิวาทนาเสเนสเน วุตาปัจจายโนจ ตา ยุวันโน สุขัง อากาปะ ปโมตเตสุนา กันตังสุมัง
ลัง
สุปปาตังสุโหติตังสุขโน
สุโมโหโต
จัสสุเยตังพระมจาริสุปทา
ทินัง
กายก
วาเทมิ
สวา
คาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปโตภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ย่ำท่านผู้ใดเนี่ยอยู่ตรงนี้เอาผู้ใดเอาย่ำมา เออจะไปต้องไปให้เพิ่นเอาไปประกาศที่ที่โบสถ์นั่นแหละไป โอ้ชีวิตฉัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่จ๋าเดี๋ยวก่อนนะพระคุณเจ้าลงก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมีแต่พวกเราแค่นี้แหละ นะ
ดีๆนะนั่งดีๆทุจ้าด้วยทุจ้าด้วยทุจ้า เก่งมากทุจ้ายก
โอ้ย เดี๋ยวได้ทานด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละไม่ได้ทานก็ไม่เป็นไรหรอกเย็นนี้ก็ไปทานที่บ้านเอา เนาะนะแม่เนาะ ใจเย็นๆแม่จ๋าใจเย็นๆ ผมเนี่ยเจอทุกรูปแบบเนาะ เจอทั้งเยอะทั้งน้อยทั้งหมดทุกรูปแบบไปทั้งอำเภอเจอทั้งอำเภอ เหมือนกันหมดที่ไหนก็เหมือนกันหมด นะห้ามคนเนี่ยห้ามไม่ได้หรอกเนาะ ห้ามตัวเราคนเดียวก็ได้อยู่ แม่จ๋าดูกันก่อนเดี๋ยวชนพระเดี๋ยวชนพระ เดี๋ยวชนพระ
จับไว้ยา
ให้พระไปก่อนให้พระไปก่อน เอาเอาที่นั่งของพระออกก่อนแล้วก็ขึ้นไปทานข้าวนะครับ ท่านกำนันจำลองก็ดูแลท่านประธานและก็คณะด้วยนะครับ ดูแลนะครับ
ทุกคนก็ขอขอบคุณมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่ Nong Wray ขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ